ดีทุกคนนะว่าทานไม่ทานมีรูปด้วยครับพี่น้อง เอฟ ซี มีหลักฐานด้วยจ้า <laughs> อืมนะครับเนาะเพิ่นเลี้ยงเขาอีกพร้อมได้ครับเนาะซื้อน้ำไม่กินขอนั่งใกล้ๆก็เอาดอกครับพุ่นนะ <laughs> โอ้ยตายแล้วทีนี้นะรอดยากครับผมบอกไว้เลย
<laughs>
รอดยาก <coughs> อ่าเดี๋ยวแจ้งข่าวพี่เก๋าอ่าเดี๋ยวแจ้งข่าว อืมเดี๋ยวมีจิบกาแฟแน่นอน อ่านะ <laughs> เดี๋ยวจะถามเดี๋ยวจะถามว่าจะไปไหนต่อนะอันนี้ผมก็ยังไม่รู้นะ วันต่อไปจะไปไหน เออ <coughs> นะ <coughs> ว่าวันต่อไปจะไปไหน เราก็ไม่รู้นะครับพี่น้อง เอฟ ซีเออ
แต่แต่ถ้าอันอัน นอกเอ่อ
พี่ลงกรสวัสดีครับ
นอกอ่าจากภารกิจในการปฏิบัติหน้าที่เราคงจะไม่ได้ถ่ายทำเนาะไม่คงเป็นให้การเป็นส่วนตัว
เออ ถ้า
อืม
ถ้าไม่ได้ลงพื้นที่ เราก็จะไม่มีการถ่ายทำเพราะเราให้เกียรติให้เกียรติท่านนะ เราไม่เอามาเป็นคอนเทนต์ไม่เอานั่นนี่แน่นอน นะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ
คืออ่าถ้าไปถ่ายทำเนี่ยก็จะเป็นการถ่ายทำการปฏิบัติหน้าที่ของของชุดนี้นะคะว่าการทำงานของเขาเป็นแบบไหนอะไรเงี้ย
ใช่ครับผมนะ ใช่
คือนำเสนอให้กับเอ่อ เอฟ ซี แล้วก็ประชาชนเนี่ยอ่าเห็นถึงความโปร่งใสเห็นถึงการทำงานนะคะของชุดนี้นะคะซึ่งมันไม่ได้ผิดเนาะเพราะว่าการมาเนี่ยมันไม่มันเป็นการปฏิบัติหน้าที่ที่ไม่ใช่ปฏิบัติหน้าที่ในทางลับ
ใช่ ใช่
อ่ามันมีการอ่า
โปร่งใสชัดเจน
เอ่อมีการแจ้งนะคะเอ่อว่าจะลงมาทาง
ใช่
อ่า
ผิดหรือไม่ผิด
ทางผู้นำทางอะไรอย่างนี้นะคะอืม
ครับ อันดับแรกเขาต้อง
เราสามารถทำข่าวได้
อันดับแรกเขาต้องมาที่บ้านผู้นำทีนี้
อืม
แล้วทำไมอีหยวกถึงดิ้นอ้าวพี่น้องคิดสิเมื่อคืนนี้ดิ้นออกมาว่าออกมาต่อว่า
และ
ผู้ใหญ่
สำหรับใครที่
<coughs>
ไม่ สะดวกให้เราถ่ายทำหรือว่าไม่อะไรเราก็จะไม่ถ่ายนะคะแต่เราจะถ่ายเฉพาะ
ใช่ อย่ามา
ชุดปฏิบัติการ
อย่ามาวิ่งตามกล้องกูนะกูบอกนะกูฟ้องนะมาตามกล้องกูเนี่ยนะกูไม่ต้องการให้เข้ากล้องกูนะ
มา มาตามกล้องกูแล้วไปฟ้องกูนี่กูก็ฟ้องกลับเนาะ
กูฟ้อง กูฟ้องก่อนเลยถ้ามันอยู่ในกล้องกูนี่นะมึงย่างทะเลอะทะล่ามึงไม่ดูตามมาแต่กูฟ้องนะ <laughs> กูบอกเลยนะ <laughs> เออมาแล้วกูก็อยู่ของกูกูถ่ายดีๆอยู่มึงจะมาตำกูนะอืมเดี๋ยวเลนกูจะดำเลนกล้องกูจะดำ
สั่งว่า
<laughs> เออเดี๋ยวมันจะมัวเออเดี๋ยวจอมันจะมืด
เดี๋ยวจอกูจะมืดบอก
<laughs> อ่านะครับโอ้เรียบร้อยนี้อย่าประพาสสวัสดีครับคุณวารุณีแม่ไก่คุณอุทัยวัน <coughs> เดี๋ยวรอดู มีเฮแน่นอนครับผมพูดแค่นี้ นะครับ เมื่อเช้านี้ เอฟ ซี ก็ได้เห็นคอมเมนต์ด้วยกันใช่ไหม อ่าที่อยู่ตรงนี้ใช่ไหม ผมไม่มีหลังบ้านไม่มีนั่นไม่มีนี่อยู่แล้วเราชัดเจนไปด้วยกันรู้ไปด้วยกันครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ อ่าเรารู้ด้วยกันเห็นไปด้วยกัน นะครับนะท่านบอกว่าจะมาวันจันทร์ ผมก็ถามว่าวันจันทร์ไหนครับ วันจันทร์ที่สิบสาม อ่าจะชวนอ่านายช่างไปจิบกาแฟผมว่าอ่า ครับได้ครับผมก็พูดแบบนี้นะครับนะ อืมแล้วก็เอาตามที่ อ่าท่านคอมเมนต์มานั่นแหละครับพี่น้อง เอฟ ซี นะเราก็เคยไปทานกาแฟด้วยกัน
ก็แต่ละเรื่องแต่ละอย่างก็ เห็นกันหน้าหน้าจอหน้าสื่อนี่แหละไม่ได้มีคุย
อยู่ <coughs> ใช่ ผมส่วนมากผมไม่มีหลังบ้านไม่มีหลังไมค์นะเออนะ
ไม่มีเอ่อสายลับสายสืบอะไรทั้งนั้น
อืม ใช่เราไม่มีสายลับไม่มีสายสืบไม่มีสายข่าวไม่มีอะไรทั้งนั้นนะ อ่านะครับพี่น้อง เอฟ ซี โอ้ยตายเรียบร้อยครับผมบอกไว้เลยครับ อ่า <coughs> ฮะไม้มันกระดำเลยเนาะมันถือของแหล่แม่กล้องข่อยน่ะนะข่อยมักท่าที่ของขาวๆเด้อนะครับ เออข่อยมักทายแต่ของขาวๆเด้อ แล้วทีนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับถ้าเบิ้งเด้อบัดนี้ เบิ้งเอาแล้วครับโดนแน่นอนไม่รอดครับ สิ่งที่สำคัญนะ สิ่งที่ผมเดานะครับนะ อ่าสิ่งที่ผมเดานะจะมีการปักป้าย อันดับแรก จะมีการปักป้ายก่อน เพราะอะไร น่าจะพิสูจน์ชัดแล้วน่าจะลงมาแจ้งความขอโทษ นะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ เออน่าจะตรวจสอบแล้วพื้นที่ตรงนั้นเป็นยังไงยังไงตรวจสอบภาพถ่ายทางอากาศแล้วเอามาเปรียบเทียบปีนั้นปีนี้มีการบุกรุกปีไหนเรียบร้อยครับยกแปลงครับ อ่านะครับ อ่า แล้วทีนี้การเอาแทรกเตอร์ อ่าเข้าไปอะไรบุกเบิก นะครับ อ่าเข้าไปบุกรุกป่า นะครับ อันนี้ชัดเจนนะครับ ชัดเจนเลยครับไม่รอดครับผมพูดได้เลยไม่รอดครับ มันจะมีจำเลยที่หนึ่งสองสามสี่ทีนี้ หนึ่งสองสามครับมีแน่นอนครับจำเลย ลดแล้วพี่ลดแล้ว ไม่เกินวันสองวันมันก็ลดแล้ว นะมันมาเร็วมันไปเร็ว นะครับเรียบร้อยครับผมบอกไว้เลยนะครับนะ เตรียมตัวเลยทีนี้ <coughs> นี่แหละครับ แล้วทำไมมันถึงออกมาดิ้นครับเมื่อคืนนี้ทำไมมันถึงออกมาโทษผู้ใหญ่ทำไมถึงออกมาโทษกำนัน มึงจะมาโทษทำไมมึงกระทำความผิด มึงจะให้เขามาปกป้องมึงได้ยังไง นะปกป้องไม่ได้เพราะหลักฐานมันชัดเจนหลักฐานเพราะตัวมึงเอง นะ เออไม่มีใครทำอะไรมึงเลย นะโอ้ยบันเทิงเลยครับ <laughs> นี่นะคะถ่ายพ่นครั้งที่หนึ่งค่ะสายพ่นครั้งที่สองค่ะที่ติดถนนดำนี้นะคะที่ของช่างสอค่ะถ่ายเลยค่ะโอ้ยที่ตรงนี้นะคะไม่เคยถ่ายมาเป็นสิบสิบสิบปีแล้วค่ะนะวันนี้เราก็จะมาถ่ายค่ะ โอ้ยนะคะถ่ายถ่ายเดือนห้าค่ะนะ ก็จนฝานแตกจนผานบินค่ะ <laughs> ชัดเจน อันนั้นแหละมึงบุกลุกล่องลอยเขาก็เห็นแล้ว หน่วยพยัคฆภูมิเขาก็ลงมาตรวจสอบเรียบร้อยกูเป็นผู้ซี่นี่นะครับนี่นี่ล่องล่องครับนี่ล่องล่องเห็นบ่ครับเขาว่ามันยกล่องยกล่องนี่นี่ครับนี่นี่นี่ ว้าวเรียบร้อยทีนี้ ยึดมัดแปลง แจ้งความกระโทษเบิดเลยบัดนี้ เออ <coughs> ไม่ครับพี่น้อง เอฟ ซี เพราะขาดการทำกินการการทำประโยชน์ดิ เกินสองปี แล้วที่ตรงนั้นมันก็ไม่มีการเข้าไปทำประโยชน์ <coughs> นะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะมันเป็นแบบนั้น ที่ตรงนั้นทำไมเขาถึงไม่ทำอะไร อ่าน้ำมันท่วมไง <laughs> อ่าน้ำมันท่วมไงครับพี่น้อง เอฟ ซี รอดยากครับทีนี้ก็มีอะไรครับก็มีบุกศอกได้ปะนี่ อ่าบักศอกไปชี้จุดไปชี้แปลง อีหยวกไม่ลงไปนะครับวันนั้น ทำตัวเองผิดเรียกร้องให้คนนู้นคนนี้ช่วยไม่มีใครช่วยได้หรอก ไม่มีใครช่วยได้หรอก นะครับ ไม่มีใครช่วยอย่ามาเรียกร้องให้คนนั้นคนนี้ช่วย อ่าไม่มีใครช่วยหรอก ผมแนะนำผู้นำนะ พูดไปตามเรื่องตามราวพูดตามความจริงเลยนะ อ่าอย่าเอาคอไปลองเขียงแทนมัน นี่แหละครับเราก็รอลุ้นไปด้วยกัน นะครับนะ อ่าท่านก็ได้ นัดไปกินกาแฟแล้วนะ <laughs> นัดไปกินกาแฟไปทานกาแฟไปจิบกาแฟวันที่วันจันทร์วันจันทร์ <laughs> ไม่รู้วันจันทร์ไหนนะไม่รู้วันจันทร์ไหนนะ
จันหน้านู่นนะ
<laughs> โอ้ยตายแล้วชีวิตนอนไม่หลับแน่นอนครับถ้าโดนรอบนี้คุกคักคักครับ <laughs> เอาคุกคักคักเอาคุกคักคักโอ้ยตายแล้วไม่รอดครับกูบอกไว้เลยนะขึ้นคนละศาลนะจ๊ะทีนี้นะจ๊ะ <laughs> โอ้น่าจะเป็นศาลสกลหรือเปล่าก็ไม่รู้นะอู้ตายแล้ว นะครับนะ ตายแล้วเอ้าคุกคักคักคุกคักคักผมพูดแล้วเห็นไหมครับ เขาจะทำให้แปลงหนึ่งจบก่อนแล้วก็จะตามแปลงที่สองตามมาติดๆเพราะอะไรครับท้าทายไง เห็นไหมครับผมบอกว่าใจเย็นๆไปท้าทายเขา
แปลงนี้ตัวเองไปชี้เองนะ
<coughs> ใช่ตัวเองไปชี้เอง
เขาลงมาตรวจสอบเอ่อชุดที่สามอ่ะ
ใช่ อ่าชุดที่สามไปชี้เอง
พาเขาไปเองนะ
ใช่พาเขาไปเองทั้งๆที่เขาไม่รู้เขาอยากไปแปลงหนึ่งแต่ไม่พาเขาไป
<laughs> เขาอยากไปที่ห้าไร่ไม่พาเขาไป
<coughs> นั่นไง อ่าไม่มีหรอกค่ะแปลงที่หนึ่งที่สองค่ะ
<laughs> มี